เรารู้ว่าน้องพี่หมูเขาโทรไปไงว่าน้องแม็กไม่ขึ้นตึก ก็ไม่ได้ซื้อฝากน้องแม็ก
ใส่รองเท้าเสริมส้น ใส่ปะ คือมันควรมันควร
ของอิชชี่เป็นมุมสกปรก มันเลยเป็นฝ้า บางทีพูดบ้างสิไม่เคยได้พูดกับใครเขาเลย แย่งไมค์มามั่งกระชากมา มาฉันพูดหน่อยยืนข้างหลังก็ไม่พูดยืนข้างหน้าก็ไม่ได้พูด เพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ส่งมา มาสามชั่วโมงนี้มาถือกล่องอย่างเดียว ต่อไปถืออะไรอีก อิชชี่ หันมา
มายิ้มมั่งสิ
หลานชอบแซวชื่ออิชชี่ ไม่เรียกน้องอิดนะเรียกอิชชี่
สะท้อนเงา ถ่ายคลิป อ๋อ เพราะว่าถ่ายรูปไม่ชัดเลย
บางอันก็ชาร์จไฟ
นี่เขาจะออกมาแล้วอ่ะ
เออเอออุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนไม่เคยพบมาก่อน
ตื่นเต้น นี่ครับเห็นดีค่ะ ไปไหนอ่ะ ไม่หมายถึงว่าพอพอข้างหลังอยากได้อย่างเงี้ย หนาวไหม
หนาวมาก
บอก